สวัสดีครับ วันนี้เราได้รถ touring มาใหม่หนึ่งคันนะครับ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ Honda สาย touring ขายดีที่สุดตอนนี้เลยครับ ราคาประหยัดใช้งานง่าย ซี ซี เหมาะสมเหมาะกับการเดินทางนะครับ ไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไป ตัวนี้ปรับล้อนะครับ ให้มีวงล้อที่ใหญ่ขึ้น เป็นขอบ สิบเก้า เห็นไหมฮะ ปกติก็เป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับ พอเป็นขอบ สิบเก้า ปุ๊บ รถก็จะดูสูงขึ้น ด้านหน้าสูงขึ้น คนขี่ก็นั่งสบายขึ้นครับ นั่งตัวตรงมากขึ้น เดินทางก็จะไม่เมื่อยนะครับ สบายๆเลย ตัวนี้รุ่นปี สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี แล้ว มีการ์ดหม้อน้ำแต่งมาให้นะครับ ยางหน้าหลังเต็ม สีเดิมโรงงานทุกชิ้นนะครับ สติ๊กเกอร์เดิมหมดเลย เครื่องเดิมทุกจุดนะครับ ไม่มีถอนไม่มีแกะ สวยมากครับ มีที่วางเท้าใหม่ กันลื่นนะครับ เป็นงานอลูมิเนียมอย่างดี กันลื่นข้างถังนะครับ เบาะสวยนะครับ ใสๆเลย ท่อเดิมๆ เหมาะกับการท่องเที่ยวนะ มีแหลกท้ายพร้อมกล่อง มีปี๊บให้หนึ่งใบนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับ ใหม่ๆเลยพร้อมเที่ยวนะครับคันนี้ โซ่สเตอร์เต็มนะครับ ใช้ได้อีกยาว สะอาดสะอ้านนะครับ น่าใช้คันนี้ น่าใช้มากๆ แผงคอบนล่างตัวดักเลี้ยวนะครับ ไม่มีเสียหายนะครับ ไม่มีล้มหนัก ไม่มีอุบัติเหตุ คอนโซลหน้าสวยมาก เปิดสวิตช์ดูหน่อย ไมล์หนึ่งหมื่นหกพัน ยังใหม่อยู่เลยนะครับ ประหยัดไปเยอะเลย คันนี้นะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทหน่อย ทีเดียวติดนะครับ เสียงนุ่มๆ ไมล์ดิจิตอลตัวบอกเกียร์ บอกเวลา ใช้งานง่ายครับ มาให้ทันนะครับคันนี้สวยจริงๆ ใครหารถท่องเที่ยวอยู่ฝากด้วยนะครับคันนี้ เหมือนเดิมนะครับ รับประกัน สามสิบ วัน หนึ่ง เดือนนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ฟรี เช็คระบบไฟของเหลวก่อนส่งมอบถึงมือลูกค้านะครับ สวยๆเลยนะ เรามีช่างคอย service ให้ลูกค้าอยู่นะครับ รถเสียรถมีปัญหายกรถถึงบ้านได้นะครับ เรามีรถทั้งข้างนอกทั้งข้างในร้านนะครับ ด้านในห้องแอร์มากกว่า ห้าสิบ คันให้เลือกนะครับ สนใจคันไหนนะครับ inbox มาสอบถามก่อนกันก่อนได้นะครับ วันนี้ฝากด้วยนะครับ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ